สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเฟียสคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ วันนี้หลายๆคนมารอร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
เฟียสนะคะ ณัฐนันท์สอนเพ็งค่ะ ก็เป็นนักศิลปะบำบัด แล้วก็เป็นนักออกแบบกระบวนการศิลปะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสมถะอาร์ตสตูดิโอค่ะ
อืม
ก็จะเป็นกิจกรรมศิลปะบำบัดรูปแบบออนไลน์
อืมวันนี้ครูเฟียสบอกว่าเตรียมกิจกรรมมาถึงสามกิจกรรมด้วยกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะแต่ละกิจกรรมมีแบบความน่าสนใจยังไงบ้าง แบบเชิญชวนให้หลายๆคนร่วมกิจกรรมนิดนึงค่ะ
จริงๆก็ตามชื่อกิจกรรมวันนี้เลยนะคะ
อ่า ค่ะ
วันนี้เป็นชื่อกิจกรรมว่า ไดอารี่การ์ตูนเสริมพลังใจ
อืม
ในกิจกรรมวันนี้ก็จะเป็นเราจะมาทำกันตั้งแต่ร่างภาพเลย เราจะมาดูกันว่าการที่เราจะวาดไดอารี่ที่เป็นการ์ตูนเนี่ย
อืม ค่ะ
น้องๆจะทำยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นพื้นฐานแรกก็คือต้องร่างภาพให้พอได้
อืม
ไม่ได้บอกว่าวันนี้เราจะแบบวาดรูปแล้วเป็นศิลปะ แล้วเราจะเป็นศิลปินที่เก่งมากไม่ใช่
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าเราจะมาเรียนการร่างภาพเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะให้น้องๆสามารถเล่าเรื่อง
อืม
ของตัวเองลงไปในภาพที่เราจะบันทึกลงไปในสมุดของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมารู้กันเรื่องสีนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เอ่อจริงๆการทำไดอารี่การ์ตูนนอกจากเราจะวาดเป็นเรื่องราวลงไปได้แล้วเนี่ย อีกเทคนิคนึงที่เราสามารถบันทึกอารมณ์ความรู้สึกของเราได้เนี่ย
อืม
ก็คืออาจจะแบบบันทึกผ่านสีได้
ค่ะ
แล้วก็บันทึกผ่านการเขาเรียกว่า expressive painting ก็คือการระบายลงไปเลย
ค่ะ
โดยที่อาจจะไม่ได้ระบายแบบเล่าเล่าเรื่องให้คนมาดูแล้วเข้าใจ
อา ค่ะ
แต่ว่าเราผู้วาดเราจะเข้าใจเอง
เราจะเข้าใจในศิลปะผลงานของเรา
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นะคะ วันนี้คุณเฟียสค่ะคนที่รับชมอยู่เนี่ยก็มีต้องมีอะไรบ้าง มีกระดาษแน่นอนละต้องมีกระดาษนะคะ
ใช่
มีดินสอสีใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นดินสอชอล์กก็ได้
ได้ค่ะ
เท่านี้ก็คือร่วมกิจกรรมกับเราได้แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นฐานต้องต้องมีไหมคะคุณเฟียส
ได้ ไม่ต้องมีเลยใช่
ไม่ต้องเลยมาแค่ตัวกับหัวใจและอุปกรณ์เท่านั้นเองนะคะอ่ะกิจกรรมที่หนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นกิจกรรมอะไรคะคุณเฟียสคะ
วันนี้เราจะมาเริ่มจากการร่างภาพก่อน
ค่ะ อ่าค่ะ
จะมาดูว่าพื้นฐานองค์ประกอบของศิลปะเพื่อการสื่อสารนะ วันนี้เราจะมาทำเพื่อการสื่อสารกัน
อ่า ค่ะ
คร่าวๆเนี่ยจะทำอะไรบ้างแล้วก็แบบเราจะมีอะไรบ้างที่น้องๆสามารถเอาไปแบบพัฒนาต่อยอดเป็นงานของตัวเอง
อา
เป็นไดอารี่ของตัวเองได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้เราก็เริ่มต้นกันเลยนะคะ <chuckles>
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากพื้นฐานองค์ประกอบศิลปะเนี่ยในในสไลด์ที่พี่เฟียสเรียกขอเรียกตัวเองว่าพี่เฟียสแล้วกันเนาะ
ได้ได้อะสบายสบายได้ค่ะ
เพราะว่าในนี้เป็นน้องๆใช่ ก็ในนี้ก็จะมีตั้งแต่ง่ายๆเลยก็คือจุด ถ้าพี่เฟิร์สเห็นใช่ไหมคะ
อา
จะจุดน้องๆอาจจะเคยได้ยินมาแล้วแหละว่าเส้นทุกเส้นที่เราวาดเนี่ยจะเริ่มจากการจุดจุดจุด
ค่ะ
ถ้าเราลองจุด
อืม
อ่ะพี่เฟียสจะลองจุดให้ดู
จุดแบบว่าจุดละจากหนึ่งไปสองอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ลองลองจุดไปเรื่อยๆก่อน
ลองจุดก่อน
ใช่ค่ะจุดไปอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
ก็จะกลายเป็นเส้นไปเลย
ค่ะ
ยิ่งจุดถี่ก็จะยิ่งเป็นเส้น
ค่ะ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างเริ่มต้นง่ายๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวทำด้วยดีกว่า
ทำ อ่าลองให้พี่เฟิร์สทำด้วย
<laughs>
เราลองทำจุดใหญ่ในภาพเราจะเห็นจุดใหญ่ๆต่อกันสามจุดใช่ไหมคะ
อาค่ะ
ถัดมาจะเป็นจุดเล็ก
อา
จุดเล็กๆลงมาหรือถ้าจุดยาวขึ้นจะกลายเป็นแบบเส้นประใช่ไหมคะ
อาค่ะเป็นขีดๆอา
ใช่ แล้วแบบแต่ละเส้นเนี่ยเส้นที่เกิดขึ้นก็จะมีเส้นบางกับเส้นหนาพี่เฟิร์สเห็นไหมว่าความรู้สึกจะต่างกันถ้าเส้นบางข้างบนจะเป็นแบบแค่เส้นบางเล็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ขีดหนึ่งที
ใช่แต่ว่าถ้าเส้นหนาๆเช่นเราใช้ปากกาเมจิกที่ใหญ่หน่อยดินสอที่แบบเส้นหนาหน่อยเราก็จะให้ความรู้สึกของเส้นที่แบบหูมัน
ค่ะ หนาขึ้นชัดขึ้นเนาะ
มันหนาขึ้นชัดขึ้นใช่มันรู้สึกว่ามันหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
นะคะ
อันนี้ก็คือสามารถเลือกได้เลยว่าว่าจะใช้จุดเล็กจุดใหญ่เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรแบบนี้นะคะฟรีสไตล์
ใช่ ใช่แล้วแต่ว่าเราอยากจะวาดอะไร
อา
ทีนี้พอเราต่อเป็นเส้นได้เราจะมีเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเส้นตรง
อ
พี่เฟียสพยายามจะวาดแต่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะพอมีเส้นตรงแล้วเนี่ยเมื่อกี้นอกจากเส้นตรงเส้นหนาเส้นใหญ่แล้วเราสามารถขยับเส้นตรงของเราเป็นเส้นอื่นๆได้ด้วยเช่นข้างล่างข้างล่างซ้ายสุดที่น้องๆเห็นจะเป็นเส้นหยักใช่ไหมเส้นนี้เส้นซิกแซกอ่าก็จะเป็นหยักขึ้นลงหรือแบบหลายๆคนจะได้ยินแบบคุณครูหรือผู้ปกครองจะเรียกว่าฟันปลา
ืม ค่ะ ซิกแซกเส้นซิกแซ ก ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะพอกลายเป็นเส้นซิกแซกพออ่าจริงๆก่อนเส้นซิกแซกเราจะเห็นเส้นเฉียงก่อนเส้นตรงที่เฉียงไปทางซ้ายเฉียงไปทางขวาเฉียงขึ้นเฉียงลงก็จะเกิดเป็นเส้นขึ้น
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ทีนี้พอจริงๆทุกครั้งที่เราวาดพี่เฟียสอยากให้น้องๆทุกคนวอร์มมือ
อา
ด้วยการวาดเส้นเหล่านี้ก่อน
อาค่ะ
พอได้เส้นที่เป็นฟันปลาแล้วอาจจะมาฝึกว่าเป็นเส้นอิสระเส้นอิสระก็คือเส้นด้านบนกับด้านล่างที่เราจะวาดอะไรก็ได้
อืม ค่ะ อา ที่เหมือนเส้นด้ายเป็นลอเป็นเส้นโค่้ง
ใช ใช่ค่ะก็จะเป็นเส้นอิสระอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการฝึกมือ
ๆอืม
ตอนแรกๆมือเราอาจจะเย็นถ้าเรามา warm warm ก็จะมืออุ่นขึ้นเนาะ
อืมอ๋อมีการวอร์มด้วยเหมือนออกกำลังกายเลยอะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
แล้วพอแบบเราวาดไปเรื่อยๆแล้วมือเราจะคนเอ่อควบคุมได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อ๋อจะควบคุมทิศทางได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
อาค่ะ
พอเราวาดเป็นเส้นได้ปุ๊บเราก็จะมีการนำเส้นมาประกอบกันเป็นรูปร่าง
อืม
เช่นรูปร่างวงกลมที่น้องๆเห็นในภาพวงกลมใช่ไหมคะวงกลมมีรูปร่างอะไรอีกคะสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสี่เหลี่ยมผืนผ้า
นะคะ อันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนพื้นฐาน
แล้วก็มีสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อืม
อื
อันนี้ก็จะเกิดเป็นรูปร่างขึ้น
ม ค่ะ
ซึ่งรูปร่างเหล่านี้แหละที่จะเป็นตัวที่สามารถน้องๆสามารถนำไปประกอบเป็นภาพหลังจากนี้อาจจะเป็นคนก็ได้เป็นสัตว์ก็ได้เป็นสิ่งของก็ได้
อืม อืม
นะคะพอเป็นรูปร่างพี่เฟียสแอบใส่แบบเป็นกล่องเป็นบล็อกเป็นกล่องขึ้นไปข้างบน
อันนี้แบบ เป็นแบบสามมิตินิดนึงอันนี้ค่ะ
อ่าก็จะเห็นความตื้นลึกหนาบางเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นรูปทรงและก็คือการ วาดสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองภาพ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่าเราวาดสี่เหลี่ยมซ้อนกันซ้อนกันสองภาพแบบนี้แล้วเราก็ลากเส้น
แล้วก็ลาก อืม
ก็จะกลายเป็นกล่องเลย
โอ้ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยนะ
ใช่ลองวาดอีกทีเนาะกล่องทำยังไงอันนี้พี่เฟียสวาดข้างบนเนี้ยคือกล่องกล่องโปร่งที่น้องๆสามารถมองทะลุ
กล่องโปร่ง ค่ะ
ถ้าเราอยากวาดกล่องทึบล่ะที่แบบข้างในมองไม่เห็นได้ไหมได้อ่ะเราวาดนี้เราต่อเส้นไปข้างหลังก็จะกลายเป็นกล่องทึบ
โอ้
ใช่
วิธีการวาดไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าใช่จะแล้วแต่แล้วแต่ใช่ค่ะถ้าถ้าเราวาดแบบสี่เหลี่ยม
ใช่ไหมใช่ไหม ทั้งทางที่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ก็แบบ
ใช่แล้ว
โปร่งกับทึบอ๋อค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าทึบๆเนี่ยเราก็จะไม่ให้เห็นเส้นในเนาะถ้าเราจะทำให้โปร่งเราจะมี
อ่าโอเค
เราดูตามเส้นไป อ่าแบบนี้ก็จะกลายเป็นกล่องที่เราจะเรียกเรียกว่ารูปทรง
นี่ ค่ะ
นะคะถัดมาอันข้างล่างอ่าสมมติว่าเราอยากวาดพีระมิดพี่เฟยมีตัวอย่างพีระมิดหัวทิ่มไว้ให้ในสไลด์เราวาดสี่เหลี่ยมตะแคงเราวาดเส้นยาวลงมา
อืม
เราก็วาดเส้นซ้ายสุดนะคะ
ค่ะ
มาจรดปลายแล้วก็เส้นขวาสุดมาจรดปลายเราก็จะได้แบบพีระมิดหัวทิ่ม
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นรูปทรงอีกแบบหนึ่ง
อืม
ทีนี้ความมหัศจรรย์ของเส้นนะคะนอกจากเส้นจะเป็นแบบว่ารูปแบบของเส้นที่มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหนาเส้นบางเส้นหยักเส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเอาเส้นมาต่อๆกันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าแรงเงา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อย่างเช่นอ่าพี่เฟียสทำให้ดู
เช่น อ่าเดี๋ยวให้ตัวอย่างทำตัวอย่างให้ดูค่ะ
สมมุติว่าพี่เฟียสวาดแค่เส้นตรง
ค่ะ
อย่างนี้แต่ว่าวาดถี่หน่อยแรกๆพี่เฟียสจะวาดถี่หน่อยถี่นะถี่ก็คือหมายถึงวาดเส้นติดๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆห่างไปเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้วก็ค่อยๆห่างออกอีก
อืม
เราจะมองแบบภาพเร็วๆเหมือนเรากำลังให้น้ำหนักแสงและเงาอยู่มีความเข้มความอ่อนเกิดขึ้นอันนี้คือความมหัศจรรย์ของเส้นเพราะฉะนั้นพอน้องๆรู้จักจุดน้องๆต่อเป็นเส้นได้แล้วแล้วน้องๆก็สามารถรูปวาดเส้นได้หลากหลายรูปแบบ
อืม อืม
ก็จะสามารถเอาไปต่อยอดเป็นภาพ
อืม
อะไรก็ได้ที่เราต้องการสื่อสาร
อือฮึ
อันนี้น้องๆสามารถวาดตามพี่เฟียสไปได้เลยจริงๆลืมบอกก่อนหน้านี้ <laughs> ว่าให้วาดตามไปได้เลยนะคะ
<laughs> สามารถทำตามได้เลยนะคะน้องๆแบบนี้เลยนะคะ
สามารถทำตามได้ ใช่
แบบพี่เฟียสเลย
วาดตามหน้าจอได้เลย
ใช่
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะพี่เฟิร์สพอเป็นภาพแล้วเป็นเส้นแล้วเป็นรูปร่างรูปทรงแล้วทำยังไง
อืม
ถ้าแบบอยากจะวาดเป็นภาพออกมาถัดมาใช่ไหมคะ
วิอันนี้เป็นรูปหน้าคน
เอออันนี้อยากให้โฟกัสไปที่รูปซ้ายมือก่อนพอเป็นคน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเอาแบบว่า เอาวงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช
สี่เหลี่ยม่จัตุ จัตุรัสมาบวก ๆ ๆ ๆ กันเป็น เป็นรูปคนผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซ้ายมือเราก็จะเห็นว่าหัวของเราเป็นวงกลม
อืม
อันนี้เป็นพื้นฐานมากๆ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ค่ะ
ค่ะ
หน้าหนูเรียวกว่านั้น <laughs> เราวาด
นารี
เราวาดวงรีนะคะ
<chuckles> ได้
ได้
อา ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์
อา ค่ะ
ถัดมาช่วงตัวเราใช้เป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ จัตุรัสอา
ก็ได้ ใช่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ หรือแบบสี่เหลี่ยมคือปรับได้ตามที่น้องๆ
แบบนี้มันเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมคะ
ต้องการจะเล่าเลย
เหมือนห้อง น้ำเหมือนจริงมาก
อ่าเราจะเห็นเราจะเห็นสัญสัญสัญลักษณ์ง่ายๆแบบนี้ตามสัญลักษณ์ห้องน้ำใช่
ใช่มันก็จะรู้แล้วว่าอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย ค่ะ
ค่ะ แขนขาเราก็ใช้สี่เหลี่ยมช่วยแขนเล็กหน่อยก็ปรับให้สี่เหลี่ยมเล็กลง
อืม อืม
อ่า อันนี้เป็นแบบพื้นฐานให้เห็นภาพ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราจะทำยังไงให้แยกเป็นผู้หญิงผู้ชายเมื่อกี้
อา ค่ะ
เราอาจจะเข้าใจได้อย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าใจได้เป็นแบบ common sense อะ
ใช
ว่าผู้หญิงเขาจะมีกระโปรง
่ ผู้หญิงต้องใส่กระโปรง
ใช่แล้วก็
ผู้ชายใส่กางเกงอา
ใช่ เราก็ลองปรับจากสี่เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมดู
ค่ะ อา
ก็จะกลายเป็นกระโปรงเลย
อืมค่ะ
ทีนี้แขนค่ะ แขนเราจะทำยังไง ตอนแรกแบบพี่ผู้ชายยืนแขนตรงเลยใช่ไหม
อืม
เราจะทำยังไงให้แขนแบบขยับได้ เราก็ลองปรับสี่เหลี่ยมออกเป็นสองส่วน
ค่ะ อืม
เป็นท่อนแขนด้านบนกับท่อนแขนด้านล่าง
อือฮึ อืม
แล้วเราก็ขยับสี่เหลี่ยมนั้น
ค่ะ
ตามแบบรูปผู้หญิงภาพที่สอง
อา ค่ะ
อ่าทีนี้พอเราได้ภาพสองภาพนี้แหละ ถ้าน้องๆวาดอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะอธิบายเพิ่มว่าคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาทำหน้าทำตายังไงอยู่
อ๋อ ลงรายละเอียดไปอีก
อ่า
อา
เพื่อที่จะได้แบบเล่าเรื่องราวที่เราอยากเล่าลงไปในไดอารี่ได้มากขึ้น
อา
เออ วันไหนเราแบบรู้สึกว่าเรายิ้มยิ้ม ภาพแรกก็จะเป็นแค่ตา แล้วก็รอยปากที่ยิ้ม ก็จะเป็นเส้นโค้งง่ายๆเลย
อา
เส้นโค้งที่เราวาดกันเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ อันที่ หนึ่ง เลย
อันแรกใช่
ค่ะ
ถ้าเราแบบอุ้ยวันนี้แซดๆเศร้าๆหน่อย ปากคว่ำ อาจจะวันนี้แบบอากาศไม่ดีเลยใช่อะไรแบบนี้
<chuckles> เซ็งๆอืม ฝนตกอีกแล้ว อะไรอย่างงี้ <chuckles>
อ่า ใช่ <laughs>
ค่ะ <laughs> รถติด อะไรแบบนี้
ใช่
อา
ค่ะ
ค่ะ
วันไหนแบบอุ๊ยวันนี้ร้องไห้ด้วยอืมก็มีน้ำตาลงมา
อืมเศร้า อืม
วันไหนแบบอุ๊ยวันนี้รู้สึกแบบตาเป็นประกาย รู้สึกสนุก รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไร แฮปปี้สุดๆ เปลี่ยนจากตาที่เป็นขีดๆกลมๆเป็นแบบตารูปหัวใจ ก็ได้
อืม ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าน้องๆจะแบบสามารถอธิบายความรู้สึกของเราผ่านหน้าตาได้ยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีผิดไม่มีถูก
ค่ะ
น้องๆสามารถลองวาดเล่นเองได้เลย ลองเปลี่ยนเส้นบนหน้าเรา
อืม
ว่าหน้าเราเนี่ยจะออกมาได้แบบแบบไหนบ้าง อารมณ์ไหนบ้าง
ค่ะ
นะคะ นี่เห็นไหมภาพนี้พอดีใจมากหัวเราะปากก็จากเส้นโค้งธรรมดาก็กลายเป็นแบบยิ้มกว้าง
อ
อืม
ื ม
พอเราใส่เส้นน้องๆหลายคนใส่เส้นเบื่อแล้วค่ะพี่เฟียสทำยังไง
ค่ะ
แถวสุดท้ายแถวขวามือสุดนะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใส่ลูกตาได้ ใส่ปากได้ ที่มีรายละเอียดเยอะกว่า
อืม เริ่มมีสีแล้วใช่ไหม่
ใช
คะมีสีขาวเข้ามา
เริ่มมีสีเริ่มมี ตาขาวตาดำ
อืม
มีแลบลิ้นปิ้นตา เวลาแบบเออเราอาจจะเล่นกับเพื่อนแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราสนุกมาก
<chuckles> อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใส่ได้ มีน้ำตา มีหน้าเหวออะไรอย่างเงี้ย
อ
อันนี้ก็คือื
ม
น้องๆสามารถวาดลงไปในสีหน้า
ค่ะ
ที่แสดงอารมณ์มากขึ้นได้
อืม
ทีเนี้ยพอเราวาดการ์ตูนตรงเนี้ยเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคนได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเล่าเรื่องราวของเราเนี่ยได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ เช่นแบบว่าเอาวันนี้พี่เฟียสมาเจอกับพี่เฟิร์ส
ค่ะ
พี่เฟียสอาจจะกลับไปที่บ้านแล้วก็เขียนไดอารี่ว่าเนี่ยนั่งคู่กันเลย พี่เฟียสกับพี่เฟิร์ส แล้วก็กำลังคุยกันอยู่
อืม
เราก็จะสามารถวาดได้แหละ
อา ค่ะ
ใช่ วงกลมแรกค่ะพี่เฟิร์ส ลองแล้วนะ
<chuckles>
พี่เฟียสจะวาดใหญ่หน่อย
วงกลมแรกโอ้โฮ
วงกลมแรกจะเป็นหน้าของหนอนเลย
หนอนตัวใหญ่ มาก <laughs>
<laughs> สรุปว่าไปไม่ถึง
จริงเหรอ โอเค
<laughs> อ่ะลองดู
แล้ว อา
อาจจะกลมอาจจะรีก็ได้นะคะ
อื้อฮือ เนี่ย เป็นไง
เราได้วงกลมหนึ่งชิ้น อ่า
หนอน หนอนเบี้ยวแล้ว
สุดยอดเห็นไหมคะพี่เฟิร์ส
ค่ะ
ถัดมาเราจะวาดตัวหนอน ตัวหนอนเนี่ยจะเป็นวงกลมที่เกือบจะเต็มวงละ เราเติมไปแค่นี้
ค่ะ
ปึ๊บ
อ๋อ
อ่า ทีนี้น้องๆเติมได้เต็มที่เลย เราอยากให้ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวยาวตัวสั้น
ยาวแค่ไหน
อ่าพี่เฟียสจะเติมไปเรื่อย
ก็ขึ้นอยู่กับวงกลมใช่ไหมคะ?
ๆใช่แล้ว พี่เฟียสจะ เทคนิคแบบ เทคนิคง่ายๆก็คืออะไรที่ใกล้จะใหญ่ อะไรที่ไกลจะเล็กลง เพราะฉะนั้นวงกลมของพี่เฟียสใกล้ๆหางก็อาจจะเล็กลงไปเรื่อยๆ อ่า พี่เฟิร์สมาแล้วค่ะ พี่เฟิร์สมาแล้ว
มันจะเป็นหนอนตัวเบี้ยว ๆ นิดหนึ่งนะคะ
<laughs> นี่อ่ะหนอนพี่เฟียสมา
แสดงว่าหัวต้องใหญ่กว่า <chuckles>
ใช่ ทีนี้เนี่ยพอเห็นไหม พอเรามีวงกลมหลายวงแล้ว
ใช่ขำหนอนตัวเอง <laughs> โอเค
<laughs> มีวงกลมหลายวง เราใช้แค่วงกลมกับเส้นโค้งเองนะ ภาพเนี้ย เราได้กลายเป็นหนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
ทีนี้เราเติมหน้าหนอนกันดีกว่าพี่เฟิร์สค่ะ
ได้ค่ะ
หน้าหนอนเราอยากให้หนอนทำหน้ายังไง อ่ะลองดูเรากลับไปภาพที่แล้ว
หน้า น อ๋อ
ฟึบ อ่า
วันนี้หนอนความรู้สึกยังไงบ้าง?
ใช่ เราอยากให้หนอนแบบทำหน้ายังไงดี
นี่
อ่าวาดตามอันนี้ก็ได้ หรือน้องๆอาจจะมีแบบไอเดียที่
บรรเจิด
บรรเจิดมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
พี่เฟียสลองวาดตามหนอนหน้าทะเลนดีกว่า อุ๊ย พี่เฟิร์สหนอนมีความรักหรือเปล่าคะ
แต่พี่เฟิร์นว่าหนอนหนอนหุ่นแปลกๆอะ
<laughs>
<laughs> หนอนเหมือนแบบทำไมป้องป้องไม่เท่ากัน
อ้าว อาจจะวาดแบบ
ตายแล้ว เอาน่า อย่าเครียด
อ่ะ
<laughs> หนอนหน้าทะเลนน่ารัก
อ่า เราจะมีหนอน เราอาจจะมีแบบ
<laughs>
อุ๊ย
อันนี้อะไรอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่เฟยก็จินตนาการไปเรื่อย
เป็นหูนะคะ
<laughs> รู้สึกแบบว่าข้างบนหัวโล่งๆ อะไรแบบนี้เราจะได้หนอนขึ้นมาหนึ่งตัวแล้ว ทีนี้เราลองมาดูสีกันดีกว่า พี่เฟียสวาดสีดำ
อืม
พี่เฟียสอยากระบายสีหนอนจังเลย พี่เฟียสจะใช้สีชอล์กละกัน
น้ำเงินแหละ
อยากให้พี่เฟิร์สลองแบบว่า อย่างเมื่อกี้เราใช้สีเมจิก เราจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งตอนเขียนใช่ไหมคะทีนี้เราลองใช้สีอื่นระบาย
ใช่ใช่
ความรู้สึกก็จะต่างกันเหมือนกัน
อ๋อ สีเราควรจะใช้สีอะไรอะ
เออ ใช้สีอะไรดีคะ
ถ้าสมมติว่าเป็นเมจิกเราใช้สีอะไรดีที่มันจะสีไม
สีไม้ได้สีชอล์กได้
้ใช่ใช่
แต่สีชอล์กเขาก็จะ
อ๋อ
ทับสีเมจิกหน่อยหนึ่ง
อ๋อวาดดีกว่า
พี่เฟียสให้หนอนตัวเองเป็นสี เขียวแล้วกันเป็นแบบว่าทั่วไป
หนอนเขียว
อ่า น้องๆก็ค่อยๆระบาย แล้วก็ไม่จำเป็นว่าหนอนของเราเนี่ยจะต้องสีเดียวกันทั้ง
ทั้งตัวใช่ไหมคะหน้าอาจจะสี่
ทั้งตัว ใช
หนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ พี่เฟียสก็วาดซะใหญ่จนลืมไปเลยว่าต้องระบายนาน
<laughs> เป็นไรค่ะวันนี้เรามีเวลา
อืม
อืม แล้วแบบเวลาระบายสีเนี่ยสีอันไหนแบบแบบใช้เหมาะมากที่สุดอะคะแบบใช้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ
แล้วแต่ความถนัดใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าถ้าน้องๆวัยประถมอ่ะ ส่วนใหญ่น้องๆก็จะแบบอาจจะคุ้นเคยกับสีเทียนสีชอล์กแล้วก็สีไม้
อื
น้องๆบางคนที่แบบอาจจะวาดรูปบ่อยหน่อยก็จะ
ม
อาจจะมีสีน้ำสีอะไรแบบนี้ จริงๆก็ใช้ได้หมดเลย
อ๋อก็จะมีเทคนิคเข้ามา
ใช่
คือสีนี้ก็แบบบ่งบอกถึงความรู้สึกได้เหมือนกัน
ใช่ รวมถึงสีเนี่ยสามารถบ่งบอกความรู้สึกเราได้แต่เป็นสีที่เรานิยามเองนะ
อืม อือหือ
หมายถึงว่าเราบอกเองว่าสีฟ้าของเราหมายถึงอะไร
อืม
สีชมพูวันนี้ของเราหมายถึงอะไร สีเหลืองของเราวันนี้หมายถึงอะไร
อืม
โดยทั่วไป แต่ว่าถ้าน้องๆบอกว่าโอ้โหมันยากหนูไม่อยากนิยามเลย
อือหือ
น้องๆก็อาจจะเคยเห็นสมุด สีกับอารมณ์
อืมอืม
เป็นหนังสือนิทานอะไรอย่างเงี้ย ตอนแบบอย่างของน้องๆเนี่ยก็จะมี ให้หาอ่านได้
ใช่ใช่เต็มเลย
ก็จะมีสีใช่ อย่างเช่นแบบสีเหลืองอาจจะให้ความรู้สึกสนุกสนาน
อืม
อารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส
อืม
สีเขียวอาจจะแบบให้ความรู้สึกผ่อนคลายสดช่ืน
สดชื น
สีแดงร้อนแรงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ไปดูตรงนั้นก็ได้เพื่อที่จะอธิบายความรู้สึกของเราได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าไปดูแล้วน้องๆบอกว่าไม่หนูความรู้สึกไม่ตรง
อืม มันยังไม่ใช่ยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ไม่เป็นไร เอาความรู้สึกของเราเป็นหลัก
อ
นะคะ
ืม
นอกจากสีที่เป็นแบบนั้นแล้วอะยังมีเรื่องของ texture สีด้วยก็คือพื้นผิวสีหรืออุปกรณ์แล้วกันใช้คำว่าอุปกรณ์
ค่ะค่ะ
เช่นอย่างในภาพตัวอย่างสไลด์ที่พี่เฟสเปิดให้ดู จะเห็นว่าจะมีสีคล้ายๆเป็นสีฝุ่นๆ
อืม ค่ะ
สีเทาเป็นภาพแรกเทาๆดำๆนะคะ
อืม ๆ
ก็จะให้อีกความรู้สึกหนึ่ง พอเป็นสีชมพูฟุ้งๆ ดูคล้ายๆกับสีน้ำ
อืม ๆ กระจาย
ก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง
ๆ อืม
หรือจะเป็นสีเขียวสีเหลืองข้างล่างถัดมาที่เป็นเหมือนเป็นใช้แปรง
อืม
ก็จะให้อีกความรู้สึกหนึ่ง
ค่ะ
หรือจะเป็นสีฟ้าข้างล่างสุดนะคะ ที่เป็นแบบเหมือนสีชอล์กที่พี่เฟียสกับพี่เฟียสกับพี่เฟิร์สใช้เมื่อสักครู่นี้
อืม
ก็จะเป็นแบบให้อีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
อืม สัดส่วนของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นตามจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น
อืม
ซึ่งไม่เป็นไรอย่างที่พี่เฟียสบอกว่าเราวาดตามแบบที่เราจินตนาการแล้วเราอยากให้เป็น
ไม่เป็นไร ใช่ อืม
แล้วเราก็วาดลงไป
อื
นะคะเล่าลงไปได้เลย
ม
หรือน้องๆบอกว่าหนูอยากวาดให้เป็นเรื่องราว
อืม
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเห็นภาพชัดขึ้น
อืม
วันนี้มีเวลาว่าง มีเวลาเยอะหน่อย
เยอะเลยวันนี้
เราก็อาจจะทำเป็นช่องๆได้
อ๋อ โอ้เป็นเรื่องราวเลย
อ่า ว่ามีอะไรบ้าง น้องแมวเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้
เออแมวหนึ่ง แมวสอง อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ ค่ะ หรือน้องๆบอกว่าไม่ชอบใช้สีเลยอ่ะ
<chuckles>
วันนี้มา มา มาลองระบายสีแล้วหนูไม่ชอบเลยค่ะ หนูชอบวาดแต่ดินสอได้ไหม ได้
ได้เหมือนกัน
ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นเรื่องราวหรือจะแบบใช้วาดหนึ่งภาพเป็นภาพเดียว เหมือนภาพแรกก็ได้
อืม
นะคะ โอเค ทีนี้ถัดมา เมื่อกี้เรา เราใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้น สี
ค่ะ
รูปทรง รูปร่างต่างๆ เพื่อเล่าเรื่องราวที่เป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรมหมายถึงเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นหนอน
ค่ะ
เป็นของ เป็นโต๊ะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา
เราลองมาดูการ เขาเรียกว่าอะไรอะ บันทึกหรือการแบบลงสีลงไปแบบที่เราอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวแบบนั้นก็ได้
อืม
เราเรียกกันว่า expressive เอ่อ expressive painting เนาะเป็นการวาดเพื่อการแบบว่าถ่ายทอดอารมณ์เราเนี่ยลงไปบนกระดาษเฉยๆ
อาค่ะ อา
โดยที่ไม่ได้เล่าเป็นเรื่องราวอะไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างเส้น เส้นที่พี่เฟียสทำมาให้ดู
อืม
ก็จะเป็นเส้นหลายแบบมากๆ เส้นแบบตวัดตวัดมือใช่ไหมคะ เป็นเส้นสาน
อืม
เส้นนี้ที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้ หรืออาจจะเป็นเส้นหยิกๆหย่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นเส้นโค้งๆ
อืม
กลมๆ หรือเป็นเส้นหยัก
ค่ะ
หยักหยักวนวน
ค่ะ
เส้นคลื่นเส้นอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นดวงตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยถ้าเราดูเนี่ยเราไม่สามารถบอกความหมายได้ใช่ไหม
ค่ะ
หมายถึงเราไม่สามารถบอกว่าอย่างพี่สมมติพี่พี่เฟียสวาดแล้วพี่เฟิร์สมาดูพี่เฟิร์สอาจจะไม่ได้บอกได้ว่าพี่เฟียสกำลังวาดอะไรอยู่
อืม
เพราะมันดูไม่ค่อยออกหรอก
มันเป็นภาพ abs- abstract เหรอคะ
ใช่มันคือ abstract feel นั้นค่ะแต่พี่เฟียสเนี่ยคนวาดเนี่ยจะรู้ด้วยตัวเองว่าเรากำลังวาดอะไรอยู่
อืม ว่าว่าเราฟีลไหนอ๋อเหรอ
ใช่
โอเคค่ะ
ทีนี้ ภาพที่เราวาดทั้งหมดนะคะมันจะสามารถออกประกอบออกมาเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละ
อืม อืม
ที่เราอยากจะระบายหรือว่าเล่าเรื่องราวของเราลงไป
ค่ะ อืม
ในไดอารี่ของเรา
อืม
อย่างที่พี่เฟียสบอกว่าอยากให้น้องๆลองจินตนาการว่าไดอารี่ที่น้องๆมีแล้วหรือกำลังจะมีหลังจากนี้
ค่ะ อา
เป็นเพื่อนสนิทเราคนหนึ่ง
อืม
พี่เฟียสอาจจะตั้งชื่อไดอารี่ของพี่เฟียสว่า Take Care เออวันนี้พี่เฟียสจะกลับมาหา
<chuckles>
Take Care
เออ
จะมาเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่างให้
ให้ เทกแคร์ฟ
Take Care ฟัง
ัง อ๋อ
บางทีเนี่ยพอวัยประถมนะคะต้องแบบชวนพี่เฟิร์สย้อนกลับไปในวัยที่เรามีประถมอะ
ประถมเหรอโอ้โฮ
ใช
นานมากเลยอะ <laughs> นานมาก
่ <laughs> นานมากเลย เราจะมีเรื่องราวเยอะแยะมาก
ยี่สิบ สามสิบ ปี
เราจะแบบอยากเจอเพื่อนอยากเล่าให้ฟัง หรือบางคนมีเรื่องข้างในใจแต่พูดไม่เก่ง
อืม
เราก็สามารถมีเจ้า Take Care เล่มเนี้ย
อืม
ที่เราสามารถใช้การวาด
คุยกับเขา
เพื่อคุยกับเขา
อื
ได้แทนได้
ม
หรือบางทีเวลาที่ช่วงเนี้ย
อืม ค่ะ
เราอยู่ในสถานการณ์ที่โอ้คุณพ่อคุณแม่อาจจะทำงานหนัก
อืม
แล้ววันนี้คุณพ่อคุณแม่กลับมาคุยกับเราน้อยจัง
อืม
เรากลัวว่าพรุ่งนี้เราจะลืมว่าเราจะเล่าอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
แล้วก็
เราจดในไดอารี่ไว้ก่อน
ก็บอกบอก เทกแคร์ ไว้ก่อน
บอก Take Care ไว้ก่อนว่าเนี่ยเรามีเรื่องราวอย่างนี้นะ
อา
แล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ว่าง
อืม
เราก็เอาเรื่องอันนี้ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้
อาได
อ่าก็เหมือนเป็นการใช่ยกออกมาก่อน
้
ดีกว่าแบบอุ้ยเก็บไว้แล้วอัดอั้น
แล้วก็เดี๋ยวลื
เดี๋ยวลืมอีกใช่
มอีก อืม
ก็คิดซะว่าน้องไดอารี่เป็นแบบเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เราสามารถบอกเขาได้ทุกอย่าง
อืม อืม
ใช่ ทีเนี้ยถ้าเราทำกันอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะลองให้น้องๆเนี่ยหาสมุดสักเล่มหนึ่ง
อา พาน้อง ๆ ไปซื้อ ส สมุดต้องเป็นยังไงคะ ไหนลอง ลองแอบบอกเทคนิคคุณพ่อคุณแม่พาน้อง
เออ
ๆ ไปซื้อบ้าง
จริงๆสมุดของพี่เฟียสที่เอามาเนี้ยเป็นไซส์ประมาณ เอ สี่
เอ สี่ อา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นขนาด เอ สี่ จริงๆเลือก เอ สี่ เพราะว่าเก็บง่าย
อืม
แล้วก็ใหญ่พอที่จะวาดอะไรลงไป
จะวาดเรื่องราวออกมา
ใช่ แต่ทีเนี้ยความใหญ่ความเล็กของสมุดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับน้องๆอีกว่าถนัดแบบไหน
อืม
น้องๆที่ชอบวาดใหญ่ๆก็อาจจะซื้อแบบที่ใหญ่ขึ้นได้เอ
อ
สามเอสอง
ืม
อะไรก็แล้วแต่จะได้แบบวาดได้อย่างเต็มที่
อาค่ะ อาค่ะ
อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้สีอะไรอีก ถ้าน้องใช้สีอะคริลิกหรือสีน้ำ
ก็อาจจะต้องใหญ่หน่อยเนาะ
ต้องการพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น ใช่ ก็
อืม
ก็สามารถเลือกขนาดของสมุดหรือกระดาษให้เข้ากับ
แต่ก็คือต้องเป็นสมุดที่ไม่มี
สิ่งที่เราทำได้
ไม่มี เป็นสมุดแบบไม่มีเส้น ถูกไหม
ใช่ ถ้าเป็น
ต้องเป็นแบบนี้เลยโต้ง
ถ้าเป็นสำหรับไดอารี่การ์ตูนน่ะแนะนำให้ไม่มีเส้นดีกว่า
ๆ อา
เพราะว่าถ้ามีเส้นเราจะถูกบังคับนิดหน่อย
ค่ะ เราจะเริ่มรู้สึกว่า
อาจจะวาดได้ไม่เต็มที่
บรรทัดที่สาม ที่สี่ อา
แล้วบางทีถ้าเราแบบวาดอะไรลงไปแล้วมีเส้นอยู่
อืม
เราก็จะมีเส้นอยู่ในหน้าคนอยู่ในสัตว์ของเราอยู่ในอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็อาจจะแบบรู้สึกว่าไม่เคลียร์เท่ากระดาษโล่งๆ
ค่ะ เท่ากับโล่งๆดีกว่านะคะอ่ะสมุดมีแล้วแน่นอนหนึ่ง
ใช่ค่ะ อาจจะหาเขาเรียกว่าอะไรความหนาของกระดาษถ้าเป็นไปได้
อ่า
ให้เข้ากับสีที่เราใช้
อ
เช่นืถ้าเราใช้สีน้ำเราอาจจะต้องหากระดาษที่หนาหน่อยแต่ถ้าใช้สีไม้สีชอล์กไม่เป็นไร
ม อืม อืม
ใช้กระดาษอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า มีสมุดแล้วมี
มี สี
สีแล้ว
สีต้องมีแน่นอนเชื่อว่าน้องๆมีอยู่แล้วนะคะวันนี้
ได้ ใช่ ใช่ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วพอหนูรู้ทุกอย่างแล้วค่ะ
อืม
หนูจะจดอะไรลงไปดีอะคะพี่เฟียสพี่เฟิร์ส
อืม พอเริ่มมีไดอารี่แล้วนะคะ
อืม
อ่า
วันนี้พี่เฟียสก็เลยมีคำถามสามอัน
ค่ะ
สามคำถามแบบง่ายๆแบบ basic เลยที่น้องๆสามารถใช้เป็นหัวข้อสำหรับจดไดอารี่ของเราลงไปในกระดาษของเราได้
อืม ค่ะ
สมุดของเราได้นะคะ คำถามแรกเลย วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร
อืม
อืม ก็อาจจะเป็นคำถามตั้งต้น ว่าเอ้ยวันนี้เราจะมาจดไดอารี่ความรู้สึกของเรากัน
อืม
อาจจะเป็นสีเขียวเหมือนที่พี่เฟียสบอกว่าพี่เฟียสรู้สึกสดชื่นมาก
ค่ะ
อยากอยากจดจำความรู้สึกนั้นไว้ในไดอารี่
ค่ะ อืม
ก็มาวาดสีเขียวลงไป
อืม
วันนี้รู้สึกแบบหูยสนุกสดใสแจ่มใสร่าเริงเหมือนสีเหลืองเลยค่ะพี่เฟียส
อืม
ระบายสีเหลืองลงไปได้เลยแล้วก็เขียนวันที่ไว้สักหน่อย
ค่ะ อืม
ว่า
จะได้จำได้ด้วยอา
เป็นวันนี้ใช่ แล้วก็เขียนคำเล็กๆไว้สักหน่อยว่าสีเหลืองของเราวันนี้หมายความว่าอะไร
ค่ะ
เช่นเป็นแบบสดใสแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนลงไป
อืม
อันที่สองโอ้ยถ้าเมื่อวานเราไม่ได้จดไดอารี่ล่ะคะพี่เฟิร์ส
อืมลื
<laughs> บางทีเราไม่ได้จดทุกวันใช่ไหม
ม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานมีเรื่องประทับใจมากๆ
อืม
เราลองมาจดกันดีกว่าว่าเหตุการณ์เมื่อวานเนี้ย เราประทับใจอะไร
อืม
เช่น
ค่ะ
อะไรดี พี่เฟิร์สมีเหตุการณ์เมื่อวานไหมคะที่ประทับใจ
เมื่อวานนี้เหรอ
อืม
กินอาหารอร่อยมากเลย <laughs> ดูตะกะ
อ่า ใช่ เราอาจจะ <laughs> เป็นคน enjoy eating ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เราก็อาจจะวาดอาหารจานเมื่อวานเนี้ยลงไปในไดอารี่ของเราก็ได้
อ๋อ happy มากเลย
หรือเราอาจจะวาดหน้าเราที่กำลังอิ่ม แล้วก็แบบบิ้งบิ้งบิ้ง
เออ
แบบมีความสุขมากกับอาหารจานเมื่อวาน วาดลงไปในไดอารี่ของเราก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เขียนวันที่ไว้ แล้วก็เขียนไว้หน่อยว่า
อืม
อาหารเมื่อวานอร่อยจังเลย
อืม
เป็นชื่ออะไร ชื่ออาหารอะไร
ค่ะ
เช่น ชื่ออาหารอะไรดีคะพี่เฟิร์ส
เออเมื่อวานเหรอเมื่อวานเมื่อวานทานอะไรนะส้มตำ
อ่า ส้มตำอร่อยมากเลย ทานที่ไหนกับใครก็สามารถโน้ตลงไปได้
<chuckles>
หรือวาดลงไปในไดอารี่ของเราก็ได้
อาค่ะ
ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้ไดอารี่การ์ตูนเสริมพลังใจเนี้ยเป็นสมุดเก็บความทรงจำกับความรู้สึกที่เป็นพิเศษพิเศษของเราอ่ะ
ค่ะ
เพราะวันหนึ่งถ้าแบบผ่านไปปุ๊บเราย้อนกลับมาอ่านก็จะแบบเสริมพลังใจเราได้จริงๆ
อืม
ใใช่ หรืออ่าวันนี้ไปแล้วเมื่อวานไปแล้วพรุ่งนี้บ้างได้ไหม
พรุ่งนี้ล่ะอา
อ่าเราก็แบบอ่าได้พรุ่งนี้เราจะทำอะไรคะเราอยากทำอะไรเราก็สามารถเขียนลงไป
เขียนไปก่อนได้เลย
ใช่พรุ่งนี้จะได้ไปทะเลดีใจจัง
อา
เราลองวาดทะเลที่เราอยากเห็นซิเป็นยังไง
อา
หรือพรุ่งนี้จะเปิดเทอมอ่ะสมมุติสิ่งที่เราอยากทำคืออะไรอาจจะแบบ
อืม
วาดเพื่อนๆเต็มห้องเลย
อืม
แล้วก็แบบอยากคุยกับเพื่อนๆทุกคน
อืมค่ะ
อะไรแบบเนี้ยก็ได้ ก็เป็นไดอารี่ส่วนตัวของเราที่สามารถทำได้
อืม